สวัสดีค่ะพรเจริญเครื่องจักรกลนะคะวันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปนะคะ ทดสอบระบบก่อนส่งมอบให้กับลูกค้านะคะแล้วก็สอนการใช้งานนะคะ ของตัวรถตัดหญ้าใบวายแบบเดินตามนะคะตัวนี้ขนาดหน้ากว้างอยู่ที่60 เซนติเมตรนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการใช้งานนะคะของตัวนี้นะคะ ก็ตัวนี้นะคะใช้งานก็ค่อนข้างจะไม่ยากนะคะก็เริ่มแรกนะคะเราก็สตาร์ทเครื่องยนต์ เดี๋ยวเรามาดูกลไกของมันก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะก็ตัวนี้นะคะจะเป็นระบบของกำเลี้ยวนะคะ กำเลี้ยวแล้วก็ จะมีชุดเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะคะก็จะมี2เกียร์เดินหน้าแล้วก็1เกียร์ถอยหลังนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นชุดคันเร่ง เครื่องนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ตัวนี้นะคะใส่เครื่อง13แรงม้าแบบกุญแจสตาร์ทนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวปรับ เป็นกลไก ทำงานของตัวใบตัดนะคะ
ตัวใบตัด
โอเคจะเป็นตัวกลไกทำงานของตัวใบตัดนะคะถ้าเราต้องการให้ใบตัดทำงานเราก็มา ดันตัวนี้นะคะ ส่วนตัวข้างขวานะคะตัวนี้จะเป็นตัวกลไกของตัวชุดเกียร์ เป็นตัวเตะของชุดเกียร์นะคะ
ทำงานทุกอย่าง
เป็นเหมือนชุดคลัตช์นะคะที่เป็นตัวกำหนดการทำงานนะคะถ้าเราไม่เตะตัวนี้นะคะเครื่อง ตัวนี้จะไม่เดินตามแล้วก็ตัวชุดใบตัดก็จะไม่ทำงานด้วยนะคะโอเคถ้าสมมุติว่าเราต้องการทำงานแล้วก็เตะตัวนี้แล้วเราก็มาเตะตัวนี้ค่ะ แล้วก็ตัวต่อมานะคะก็จะเป็นตัวปรับระดับ ความสูงต่ำของตัวหัว ใบตัดนะคะวิธีการปรับเราก็หมุนได้เลย หมุนแบบนี้เลยนะคะ
หน้าลง
โอเค ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะก็เดี๋ยวเราจะ สตาร์ทเครื่องแล้วก็ทดสอบระบบให้ดูนะคะ
ผมว่าเครื่องสามแรงจะเป็นอย่างนี้ สตาร์ทหมุนอย่างนี้นะ มาทำอย่างนี้ แล้วก็โช้คกลับ
โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เวลาเราจะเดิน เวลาจะใส่เกียร์เดิน ให้เอาลูกเตะพวกนี้ลงก่อนใช่ไหมให้เอาลูกเตะขึ้นก่อนค่ะ แล้วก็เราก็มาใส่เกียร์
ก็เตะนี่
อะไรแล้วก็เตะอันนี้
เตะตัวนี้นะเตะตัวนี้เสร็จแล้วก็กำคู่
อ๋อ
กำคู่ให้มันรอบได้ก่อน
เวลาทำงานคือถ้าเราเตะตัวนี้เสร็จปุ๊บแล้วเราต้องใช้เกาตัวกำเลี้ยวกำคู่ กำพร้อมกันนะคะ เพื่อให้กลไกตัวเนี้ยทำงานตัวได้รอบของใบตัดตัวนี้นะคะ แล้วเราค่อยปล่อยเดี๋ยวทำให้ดูนะคะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ หรือว่าอยากจะสอบถามการใช้งานตัวนี้นะคะ ก็ติดต่อทักกันเข้ามาได้นะคะ ที่ร้านพรเจริญเครื่องจักรกลนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ